สุขภาพเป็นความท้าทายและเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งกรมอนามัยมีบทบาทในการทำให้คนไทยทุกกลุ่มวัยมีสุขภาพดี อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ด้วยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน โดยผลงานในปีที่ผ่านมา 1. ยกระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพคนไทย ได้แก่ พัฒนาให้เกิดองค์กรและอำเภอรอบรู้ด้านสุขภาพ สื่อสารตอบโต้ข้อมูลความเสี่ยงด้วยระบบ RRHL พัฒนาผู้พิทักษ์อนามัยในการป้องกันโควิด-19 2. ธำรงสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัย ด้านอนามัยแม่และเด็ก ส่งเสริมการเกิดและการเจริญเติบโตคุณภาพ ได้แก่ ส่งเสริมการใช้ชีวิตคู่ เตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์ พัฒนาอนามัยแม่และเด็ก อาทิ โสดมีตติ้ง การตรวจหาดาวน์ซินโดรม การรณรงค์ฉีดวัคซีนในหญิงตั้งครรภ์ การส่งเสริมการเล่นในเด็ก ด้านวัยเรียนวัยรุ่น ส่งเสริมเด็กไทยเข้มแข็ง แข็งแรงและฉลาด โดยขับเคลื่อน Sandbox Safety Zone in School ส่งเสริมเด็กไทยสายตาดี ทันตสุขภาพ ขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่น ส่วนวัยทำงานมุ่งเน้นการสร้างสุขภาพแข็งแรง ฉลาดรอบรู้ เตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ อาทิ โครงการก้าวท้าใจ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 3.29 ล้านคน และในปี 2565 กำลังก้าวไปสู่ก้าวท้าใจเซสชั่น 4 สำหรับวัยทำงานในสถานประกอบการได้ขับเคลื่อนโครงการ 10 Package และในช่วงโควิด ได้ยกระดับโรงงานขนาดใหญ่ให้ได้มาตรฐาน Good Factory Practice และในผู้สูงอายุ มุ่งผู้สูงอายุสุขภาพดี ดูแลตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีสมุดสุขภาพประจำตัว จัดให้ชุมชนมีระบบดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ฟันเทียมพระราชทาน ส่งเสริมให้วัดเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพ 3. จัดการให้ประชาชนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพด้วย การยกระดับมาตรฐานด้านสุขาภิบาลด้านอาหาร เช่น Street Food Good Health และ Healthy Market การออกบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหาร การบริหารจัดการมูลฝอยติดเชื้อจากทุกแหล่ง การจัดการสาธารณภัยต่างๆ เช่น PM 2.5 Climate Change สารเคมีระเบิด และการจัดการเหตุรำคาญต่างๆ 4. ป้องกันการระบาดของโควิด-19 และสนับสนุนในการเปิดเมืองเปิดประเทศดังต่อไปนี้ พัฒนาสุขอนามัยประชาชนในการป้องกันโรค UPDMHTA พัฒนามาตรฐานกิจการ กิจกรรม สถานประกอบการ สถานที่สาธารณะ ให้ดำเนินการป้องกันโรค ตามที่กรมอนามัยร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนด และยกระดับเป็นมาตรการความปลอดภัยองค์กร หรือ COVID Free Setting โดยกรมอนามัยพัฒนาเครื่องมือประชาชน ได้แก่ Thai Stop COVID Platform เพื่อเป็นเครื่องมือผู้ประกอบการในการพัฒนามาตรฐาน ไทยเซฟไทย เครื่องมือประเมินอาการและพฤติกรรมเสี่ยงประชาชนและพนักงาน ระบบ VOE เป็นระบบ Verify บุคคลก่อนเข้าสถานประกอบการ เช่น วัคซีน ATK เพื่อความปลอดภัยของผู้ให้บริการและใช้บริการ นอกจากนี้กรมอนามัยยังสนับสนุนการทำงานของพื้นที่ วัสดุอุปกรณ์การป้องกันโรค เป็นชุด hygiene set กิจกรรมล้างตลาดทั่วไทย การจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์แยกกัก โรงพยาบาลสนาม CI และ HI เป็นต้น และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลงานที่กรมอนามัยภาคภูมิใจ และมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จ เพื่อเป็นการสร้างรากฐานและความมั่นคงด้านสุขภาพให้กับประชาชนไทย